เมื่อเช้านี้ ตรวจเช็คปั๊มน้ำนะครับ ก็ทำการแก้ไขไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือตรงนี้ เปลี่ยนเป็นเกลียวทองเหลืองด้วยอ่ะเขาอยากได้เกลียวทองเหลืองก็มั่นใจดี เพราะว่าเกลียวของปั๊มมัน ถามว่ามันยังดีไหม แต่ว่า ทองเหลืองก็คือจบแหละนะครับ แต่ปัญหามันไม่ใช่ที่เกลียวนะ ปัญหาที่เจอก็คือ ตัวนี้ครับ ปั๊มน้ำยี่ห้อนี้นะ อ่า อ่านเอา อ่า เนี่ยครับ Pressure Switch นะ ดูหน้าสัมผัส หน้าสัมผัสมันก็ยังถือว่า พอได้อยู่ เพียงแต่ว่าเวลา ปั๊มทำแรงดันได้แล้วเนี่ย สปริงมันก็เลื่อนปกติ ก็คือดันปกติ แต่ว่า หน้าสัมผัส ของ contact ตัวนี้นะครับ มันไม่จาก มันจากนิดเดียว คือไฟมันวิ่งได้ บางทีก็วิ่ง บาง บางทีก็ทำงาน บางทีก็ไม่ทำงานนะครับ มันเป็นอยู่ประมาณนี้ บางทีทำงานตลอด จน น้ำเนี่ยไม่มีทางออก พอน้ำไม่มีทางออก ไอ้เกลียวตรงเนี้ยมันก็ร้อนนะ มันร้อนแล้วก็เกลียว พี วี ซี เนี่ยมันก็หลุดนะครับ มันก็หลุดแล้วก็ การออกตัวการ การทำงานของมันเนี่ยมันจะตึ๊ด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 นะ อ่ะเดี๋ยวจะลอง test ให้ดู เดี๋ยวไปเปิดน้ำปลายทางไว้ก่อน น้ำไหลแล้วนะ ปั๊มก็ทำงานแล้ว อ่าผมจะปิดวาล์ว discharge หรือวาล์วขาออกของปั๊มนะครับ ดูว่าปั๊มจะหยุดไหม ปิด เนี่ยครับ มันจะหยุดนิ่ง ก่อนหน้านี้มันตึ๊ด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 คือไฟมันจะวิ่งผ่านหน้า contact ตัวที่มันไม่จาก มันจากไม่ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแทบจะสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เลยครับ มันชิดนะ พอดีไม่ได้ถ่ายตอนที่จะก่อนจะถอด คือตอนนี้ปิด สมมุติเหตุการณ์ว่า เราไม่ได้ใช้น้ำปั๊มก็ทำงานนะครับ พอเราเปิดนะ อ่ะ เปิด มันจะทำงาน เห็นไหม เนี่ยครับ ก็จะทำงานปกติ เนี่ย คือเราเปิดเบา ปั๊มก็ทำงานได้ pressure มันก็จะตัดต่อตัดต่ออย่างนี้นะครับ นะ ถ้าเปิดสุดก็ทำงานตลอด ก็เปลี่ยนตัวนี้ไป โดนไปสามร้อยนะครับ เจ้าของ ตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นตัวเนี้ย จบไปครับสำหรับ ปั๊ม DEN MIZU นะ อาการก็คือ ท่อหลุดท่อแตกนะครับ ปั๊มทำงานไม่นิ่งนะครับ โอเค